สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map ใน Roblox ซึ่งเป็น map ที่มีนักเรียนสองคนมีคนหนึ่งที่แบบรองเท้าคนอีกคนนะคะ เพื่อจะพยายามปีนออกจากทางหน้าต่างโรงเรียน ซึ่งมันเป็น เหมือนเขาไม่ชอบโรงเรียนนี้เหรอหรือครูดุ งั้น เราจะไปเล่นกันเลยนะคะ ไปกันเลย วาร์ปวาร์ปวาร์ป เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ตรงนี้ คุณครูกำลังเหมือนกำลังสอนนักเรียนอยู่นะคะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหันมาหาเรา แล้วก็เหมือนพูดอะไรกับเราสักอย่างนี่แหละ นะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มเนาะ ผู้ชายคนนี้บอกให้เราเนี่ยเดินไปกดปุ่มตรงนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะตามพาไป นี่มีลูกศรให้ด้วยนะ ดูหน้าเราสิ <laughs> กดปุ่มเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามัน อ๋อ นี่ไงสัญญาณเตือน เขาบอกให้เราเนี่ยเดินออกไปทางประตู นะคะ อ่ะ อันนี้คือจุด save นะทุกคน save ไว้ก่อน ก็ อันนี้ห้ามเหยียบนะคะ เหมือนเป็นน้ำที่มันไหลผ่านมา คือน้ำหกเหรอ ทำไมมันหกเป็นแนว นี่มีบอกด้วยว่าระวังลื่น นี่เลยเดินไปต่อ ประตูนี้เข้าไม่ได้ อุ๊ย น้ำอะไรอะน้ำส้ม นี่สัญญาณน้ำองุ่น เพื่อนคนนี้บอกว่าให้เราไปทางนู้นเลยนะคะ อันนี้คือช่องระบายอากาศนะ ใหญ่มาก เอออติด <laughs> เดินเข้าไปเลย จุ๊บ อ่ะ เฮ้ย มันเป็นเขาวงกตเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้าย
อ้าว
ตาย <laughs> ไหนบอกขวาร้ายซ้ายดีไง อุตส่าห์มาทางซ้าย ไปมาเป็นไร คราวนี้เราจะไม่ไปทางซ้ายแล้วนะคะ เราจะไปทางขวา เราจะไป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  อู้ตุ๊บ ถ้าเราตกลงมาแบบนี้เราตายนานแล้วนะเนี่ย สูงมาก ว้าว เรา อะไรอ่านไม่ทัน
จุด save
อันนั้นเรา save แล้วนะคะ ก็กระโดดมาเลย อุ้ย อันนี้คือลาวาเหรอ ทำไมโรงเรียนมีลาวา เพชร อยากได้เพชรไปขาย ขายอันละห้าสิบบาท <laughs> นี่นะคะ ถึงจุด save แล้ว save ไว้เลย แล้วก็เดินเดินตรงไปนะคะ ก็ระวังด้วยนะ เพราะว่า มันจะโดนนะเนี่ย ดูสิ อุ๊ย เราจะโดนไหม
อืม ต้องกระโดดหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ มันโดนได้ นี่เกือบตกแล้ว <laughs> ก็เราจะลงไปในนี้ อู้ ปิ้ว จุ๊บ โอเค เป็นช่องระบายอากาศที่ใหญ่มากเลย นะคะ เดินเดินเดินไปต่อ นี่ถึงจะเซฟแล้ว นี่นะคะด่านต่อไปก็เหมือนอันนี้จะเป็นเลเซอร์หรอหรือลาวานะคะ ให้กระโดดไปในช่อง กระโดด อ้าว แล้วเราจะไม่ตายเหรอ
อืม
อ๋อ ลองดู อ๋อ มันเป่าให้เราปลิวขึ้นไป เอาแล้วเราจะไป เราจะไปตกตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ เอาไหม เอาไหม อ้าว ไม่ถึงอีก เอาตาย นี่นะคะ เราขึ้นมาได้แล้ว มีช่องให้เราเดินไปด้วย อุ้ย มันคือสารกระตะแพบรังสีอะไร <laughs> สารอะไรก็ไม่รู้
สาร สารกัมมันตภาพรังสี
อ่า โอเค ชื่อชื่อมันคือชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ที่รู้คือ ทำไมในโรงเรียนมันมีน้ำแบบนี้ด้วย
ด้านล่าง
สงสัยโรงเรียนนี้ป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยหนีออกไปแบบ โอ้ แน่นหนามาก อ๋อ เข้าใจแล้วว่ามันจะหนีไปยังไง เราต้องรอก่อนนะคะ ให้อันนี้มันหายไป ซึ่งถ้าเรากระโดดไปเราก็จะ จะสู้ขิด โอเค เร็วๆสิ เอา เอาสิ อ้าวจะเดินไปชนทำไม ใช่ หนูจะเดินไปชนทำไม อย่า ใจเย็น ไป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  รอก่อน โอ้ ไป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  นี่นะคะ เฮ้ย มันเหมือนไอ้เรื่องที่มันมี แบบตัวตลกอยู่ใต้ท่อน้ำเลยอะ เหมือนเลย นี่นะคะ เขาให้เราเข้าไปในช่องนี้ หน้า หน้าดูหน้า นี่มันเหมือนเขาวงกตเหรอ แต่มันไม่กด
ต้องกระโดดข้ามไป
เอ๊ะ อ้าว คลาส อ้าว เพื่อนเป็นอะไร อุ้ย อันนี้เป็นคุณครูเหรอ
สวัสดี ถึงเวลาเรียนดีไหม
สวัสดีถึง โอ้ครูคนนี้ดุมากเลยอะ ทำไมเพื่อน
ไม่รู้คุณ
เออ ดูเพื่อนเราสิ ไม่ใช่อย่างนี้ ฉันอยากที่ อยู่ ในสัปดาห์สุดท้าย ไม่สงสารเพื่อนจังเลย ทำไมครูต้องดุ อุ๊ย ทุกคนดูครูอยู่ตรงนั้น โอ้ไม่นะ เราไปกัน แล้วเพื่อนไม่ไปเหรอ ทิ้งเพื่อนไว้ตรงนั้นก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่มันยากมาก ฉันยอมแพ้ ฉันอยากกลับบ้าน โอ้ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก เออ ค่อยๆไปก็ได้แล้วมั้ง นี่ ไม่เห็นจะยากเลยทุกคน จึ๊บ ดีนะไม่ตาย อันนี้ให้เราปีนขึ้นไป แล้วก็กระโดด อึบ ปีน กระโดด อึบ ปีน กระโดด อึบ อุ้ยมีที่ชูบาทด้วยทุกคน อันนี้ก็กระโดดไปสิ กระโดด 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 โอเค เรา save แล้วก็ไปไงต่อ นี่คืออะไร อ๋อ เราห้ามโดน เราห้ามโดนไอ้สีขาวๆแน่เลย นี่ทุกคนเราผ่านแล้ว อุ้ยมันเปิดประตู อุ้ยตกใจหมดเลย มันไม่ผ่าน คือยังไง เขาบ่นเราเหรอ โอ้ คุณครู คุณครูขัดขี้ใครที่สะดือไหม ทำไมพุงคุณครูสะดือดำจัง <coughs> โอ้ย เขาให้เราทำยังไง เออเขาวิ่งมาหาเราแล้ว ไม่ เขาวิ่งมาหาเรา ช่วยด้วย <coughs> เราต้องไปยังไงคะ โอ้ วิ่งมาเป็นแถวเลยอะ ทำไงดี เข้าประตูเหรอ ใช่ เออ อย่า อย่านะ อย่า ทุกคน ตะกี้มันคือเหมือนเป็นนักกีฬานะคะ เฮ้ย เลเซอร์เอ้ย เราจะต้องข้ามไปใช่ไหม โอเค ข้าม อึ๊บ เลเซอร์เหมือนเส้นเลือดคนเลยอะ อึ๊บ ชึบ ชึบ โอเค ไม่ตายนะคะ save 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 อันนี้เป็นสาร สาร สารหนึ่งนะคะ เราไม่อยากพูดเพราะเราพูดไม่เป็น กระโดด มันเป็น เป็นสารที่มันทำให้คนตายนะ ขอไอแป๊บหนึ่ง <coughs> พูดเยอะ เจ็บคอ ก็มีบันไดให้เราเดินขึ้นมาชั้นสองนะ อันนี้มันคือกระดับ กระดับ กับดักหมีหรือเปล่า เดินไปนะคะ ค่อยๆเดินนะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนงับ กระโดดได้ด้วย กระโดดได้ เฮ้ย เราเจอเพื่อนทุกคน อ้าว อ้าว เฮ้ย เฮ้ย โอ้
อ้าว
อ้าว เรายังไม่ได้เข้าไปใกล้เขาเลยนี่ ทำไมเราตายอย่างนี้ น่าเกลียดมาก ขอดูแลเขาให้เลือกประตู เอ๊ะ ทำไมหนูเจอครูตลอดเลยอะ คือแบบทุกคนเขาให้เลือกประตูว่าประตูไหนนะคะ อันนี้คือเราต้อง <coughs> เข้าห้องเรียนเลือกประตูที่ถูกต้องอ่านใช่ด้วย เอาห้องนี้สิ อ้าตายอีกแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ประตูใหญ่ ลองไปประตูใหญ่ดูไหม ประตูใหญ่ ลองดู ไม่ใช่แสดงว่ามันคือประตูนี้ อ้าว อะไรอ่ะ สวัสดีฉัน ทางอะไรสักอย่างนี่แหละเอออ่านไม่ทัน อ่ะครูคนนี้ <coughs> ขอตั้งนามว่าครูครูวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเขาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะ อ่ะ ก็ เราก็จะมาดูซิว่าเขาจะทำยังไง อุ้ยมันมีประตูวาร์ปด้วยทุกคน อ่ะมาดู
น้ำอ่ะ
มาดูการ์ด
มา
อืม
กัน
ไร
น้ำ
อ่ะอยู่ข้างนอกค่ะ
เอ๊ะ
อยู่ข้างนอก นะ
นะ
เรากำลังเดินทางไปที่มิติอื่น แล้วก็ใช่เราไปกันเถอะ ไปในสนามรบ อ๋อ ให้เราเดินเข้าไปในนี้เหรอ อ่ะ ไปสิ พี่น้ำเราเข้าประตูมิติ
น้ำก็ได้ยินคนเรียกทีไรพอ มันบอกมันมาส่งของ
นี่นะทุกคนเราก็ว้ามาประตูมิติแล้ว ว้าว สตรอเบอรี่ลูกยักษ์ มิติแห่งขนมหวาน น่ารักมาก ไม่กระโดดลงไปหรอ โอเค กระโดด อันนี้คือ gummy bear น่ารักมาก ดู gummy bear gummy bear นี่ gummy bear
นี่ไงกรรม
นะ
นี่กรรมที่แบ
คิดถึง
gummy bear gummy bear gummy bear ยากมากเลยนะด่านเนี้ย แต่เรามีวิธีที่โกงได้ ก็คือ จุ๊บ อ่ะ ไป จุ๊บ เฮ้ย ถูกด้วยเหรอ มันไปได้ทุกฝั่งเลยอ่ะด่านนี้ไปไม่ได้ เพราะเราจะทะลุตกลงไปต้องไปอันกลาง
อ๋อ
ไปเลยค่ะ ไปไป อันนี้คืออะไรอ่ะลูกอม
มาเมโล
ใช่เหรอ มากระลอง ครัวซอง
อืม
<laughs> นี่
บาบาบจุบาบ
มาถึงประตูวาร์ปแล้ว แต่ตอนนั้นอ่ะ ครูวิทยาศาสตร์เสกเราเข้ามาในนี้ เราก็จะออกไป <coughs> อุ้ย ทำไมคุณครูโกรธ
ไป
ครูคะ เอายาหยอดตาไหมคะ ครูตาแดงมากเลยอ่ะ
คุณผ่านคุณไปได้
ขอบคุณค่ะ ฮิ คุณครูตาแดง
คุณกำลังอยู่ใน ความตรวจจับอะไร
คือเหมือนโรงเรียนอ่ะกำลังตรวจจับดูเราอยู่ เดี๋ยวเซฟหรือยัง ไหน
ประตูถูกปกป้องโดยเลเซอร์
ใช่แล้วก็ต้องนู่นไง ประตู มีเพื่อนคนไหนพูดอะไรไหม
เฮ้
เฮ้คุณ
คุณดูอะไรอยู่
ดู ไม่มีอะไร ประตูเป็นรหัส ผ่านเลเซอร์ เป็นไปได้ว่าสามารถทำให้เรา ดีได้ฮะ เพื่อนพูดอะไรอ่ะคุณไปเรียนภาษาไทยมาไหม
เชื่อไหมต้องกระโดดขึ้นใช่ไหม
มีมีอะไร อ๋อ ดูคุณครูก่อนดูคุณครูสิ คุณครู มาคุณครู คุณครูไม่ตื่นเราไปได้ กระโดดเลยนะคะ อุ้ยมันเป็นเขาวงตดเขาวงตด มันคืออะไรเขาวงตด ว้าอ้าวเราตายทุกคนเราตายเราตายเรา ตาย เห็นรูระบายอากาศแล้วก็ต้องปีนขึ้นไปแล้วก็ไปตรงนี้แล้วก็เอาทางตัน เมื่อกี้เราตกไปตายนะทุกคน ซึ่งเราก็จะไม่ไปทางนั้นอย่า ทางนี้นะคะก็เดินเดินเดินไปเลยเดินไปเลยนี่เราเจอ นี่เขาเรียกว่า แบบ ในประตูระบายอากาศอ่ะเออ อุ้ยเราทะลุผ่านมาได้เลย นี่ แล้วเขาก็บอกอันนี้คือคีย์การ์ดเหรอทุกคนอ๋อ ประตูถูกเปิดแล้วเราก็จะต้องปีนขึ้นไปกับที่เดิมนะคะ มันจะปีนขึ้นไปยังไง ปีนกลับไปที่เดิมปีนกลับไปที่เดิมปีนกลับไปปีนกลับไป โอเคค่ะทุกคนครูยังไม่ตื่น ออกไป เพื่อนไปไหม เพื่อนไม่ไปเพื่อนอยากเรียน เพื่อนนี่ใส่ซื่อมากเลยนะเนี่ย ไปไปต่อ มันจะมีอะไรไหมอ้าว เออดีนะไม่ตัดใจเดินไปก่อน โหทุกคน อันนี้เขาเรียกว่ายามเหรอหรือครู อุ้ย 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 อุ้ยเนี่ยมันแบบมันมียามแบบคอยกดเลเซอร์ด้วย มีล็อกเกอร์ แล้วก็ต้องออกไปในโรงกีฬา ในโรงกีฬามีอะไรอุ้ยทุกคนเพื่อนเขาพูดว่าอะไร ว้าว อะไรก็ไม่รู้นะ ใช่อ่านไม่ทัน อันนี้เหมือนเป็นแบบที่ปีนป่ายอะ ห้อยโหนอะไรอย่างนั้น อันนี้เป็นเครื่องเล่นเด็กค่ะ กระโดดไปเลย อันนี้ก็ที่ปีนป่ายเหมือนเดิม เย้เราผ่านมาได้อย่างง่ายดาย ได้ เอ้ยใช่ด่านนั้นที่เรากระโดด ไปไปต่อ โอ้ย นี่นะคะอันนี้เป็น น้ำเนาะต้องระวังลื่น เขามีป้ายให้เราเต้นด้วยอ่ะ มีป้ายให้เราเต้นด้วย นี่มาดูป้ายเต้น คนเนี่ยเขาให้เราเต้นแบบเต้นลาลาลา เข้าประตูนี้เหรอ เข้าประตูนี้แหละ ถูกแล้ว จะปิดทำไม คลาสสิก อะไรก็ไม่รู้ คลาสสิกประตู อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน อ่ะกระโดดไปค่ะ นี่คือไม้บรรทัด อ่ะ อันนี้คือดินสอ อ่ะ อันนี้คือยางลบ อันนี้คือดินสอ อันนี้ก็ ดินสอสีมั้ง อุ้ยทำไมมีเลือด คนมันมีเลือดด้วย ฆาตกรรมคนมากเลย อุ้ยดูดิในโรงเรียนมีเขาเรียกว่า ลาวา เออ เออ เนี่ย ในโรงเรียนมีลาวาด้วยทุกคน แปลกเปล่า แปลกมาก ไป ไปกันต่อ ไปทางนี้ อ๋อ นี่ไงประตูใสๆ ไปกันต่อค่ะ ไม่ต้องฟังเขาอ่าน อ่านไม่ทัน ไม่ต้องฟัง ก็เก็บไว้ให้หนูกินด้วย เดินชนก็ เดินชนกำแพงอ่ะ เขาให้เราไปทางนี้เหรอ ใช่ไหม ให้เราไปทางไหน ให้เราไปทางนี้ ไม่ เอิ่มให้เราเข้าล็อกเกอร์เหรอ ในล็อกเกอร์มันจะมีประตูหรือเปล่า อ๋อ ทุกคน นี่นี่ไง นี่ เออ เออ แม่คนฉลาดเขาคิดได้
ได้ยินผิด
เออ ทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ โอ้ย ทำไมมันไปไม่ได้กระเดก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 ยาวิด่านนี้ง่ายอยู่นะ อย่าพึ่ง คือเราต้องทำยังไง ไปต่อเหรอ มีเลเซอร์ด้วยนะคะทุกคนวิ อ้าวทำไมเพื่อนแสดงว่าด่านต่อไปต้องเป็นด่านแบบ ครูสอนว่ายน้ำแน่เลยเพราะว่า เห็นไหมเพื่อนเราใส่แบบ ไอห่วงยางอ๋อไม่ใช่ ใส่ผิด มันแบบเป็นน้ำให้เราว่ายลงไปเหรอ เราจะว่ายได้ไหมเพื่อน เฮ้ยแต่ภาพสวยนะ ต๋อม เราว่ายได้จริงด้วยอ่ะ เราเป็นนางเงือก ไม้ตะโพนี่ เราเป็นนางเงือกกั้นหายใจใต้น้ำได้ ใช่ไหมเราเป็นนางเงือกกั้นหายใจใต้น้ำได้ ไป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  อือขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆขึ้นเร็วๆ อ๋อนี่ไงเรามาพูด ทำไมเพื่อนเรามีหลายร่างจังอะ ต๋อม เพื่อนเรามีหลายร่างมากเลยพี่น้อง เราลองขึ้นสิฉันอยากเล่นอะอยากลองเล่น ดอง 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 ตุ้ม โอเคค่ะ ไปได้แล้วเลิกเล่น อ่าด่านต่ออ้าวแล้วเราจะเดินมายังไงทุกคน นี่เหรออ๋อเดินได้ เขาก็ให้เราเข้าไปในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มั้ง อ๋อนี่ให้เราออกประตู โรงอาหารใช่ไหมไม่ใช่มีโต๊ะอยู่ใบเดียวไม่ใช่หรอก ไป อ้าว ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงไม่ไม่ห้องน้ำชายฉันฉันผิดกฎหรือเปล่าเนี่ยฉันเป็นผู้หญิงนะทำไมฉันเข้าห้องน้ำชาย ไป อุ้ยแสดงว่ามีคน หนีออกจากโรงเรียนก่อนเราเขาเลยขุดไว้ แล้วเขาขุดได้ยังไงลึกขนาดนี้ ไปกันเถอะ ใช่ โอ้โหเขาขุดไปเขาวงกตเลยเนี่ย โอเคเราไปทางซ้ายนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวา อ่ะไปไป เฮ้ยคน เฮ้ย นั่นไง แสดงว่ามันต้องไปทางซ้ายสิทางขวาผิดเพราะว่าเราเห็นก้อนหินแล้วไปทุกคนไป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 เฮ้ยถูกด้วยพี่นะ มีคนแอบจิกขนมเราไปกินแล้วหนึ่ง ไป <coughs> อุ้ย <coughs> เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไร ท่อที่มีสนิมเหรอ ใช่มั้ง กระโดด นี่มันจะโดนไหมอะ ไม่โดนไปเรื่อยๆอึ๊บ โอเคเราผ่านแล้วนะคะ สารกัมมันตภาพรังสี สารกัมมันตภาพรังสีนะคะ เออจำชื่อได้สักทีแต่มันถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะ จะไปทางไหนดีอ่ะ จะไปทางไหน ไปทางไหนจะไปทางไหน จะไปทางไหน นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะสารกัมมันตภาพรังสี <laughs> กระโดดไปเลยกระโดดไปเลยอันนี้คือสะพานนะคะ กระโดดไปอีก ทำไมโรงเรียนแบบต้องป้องกันหนาขนาดนี้ ป้องกันหนาเกินไปมาก มากเกินไปไหม ดูสิทุกคน ตอนนี้เรากำลังใส่ชุดนักเรียนที่เหมือนชุดนักเรียนผู้ชาย ปีนขึ้นไปวับ ไม่เห็นอ่ะเออ เออขอแสดงความยินดีชันยาว ชนะแล้ว แกชนะแล้ว
จบกันแล้วนะคะ อี พี นี้เดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย